มาเร็วมา ฮัลโหลโอเค มาเดี๋ยวนะแชร์หน้าจอนะ โอเคนะครับก็สวัสดีนะครับ ได้ยินไหม โอเคนะครับก็สวัสดีนะครับ โอเคนะครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับผมก็ ก็เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราก็จะอ่า มีเรื่องนะครับให้ดูเนาะ เดี๋ยวนะ อ่าโอเคนะครับมา เปิดเสียงก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของเอ่อ Facebook ใหม่นะครับผมพอดีว่านะครับอ่า Facebook เดิมนะครับผมถ้าใครได้มาอยู่ในตัว คลิปวิดีโอนี้ นะครับ อ่าในบางท่านนะครับเราก็อาจก็จะ สงสัยนะครับว่า ทำไมนะครับว่าไม่เคยแบบ อัปเดตนะครับข้อมูลข่าวสารเลยนะครับผม โอเคมา เดี๋ยวนะครับ โอเคเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเห็นไหม อ่ะ อันนี้นะครับคือหน้าฟีดเอ่อ Facebook ใหม่นะครับผม สามารถนะครับแอด นะครับเป็นเพื่อนได้นะครับ อ่า Facebook อันนี้นะครับก็เพิ่งอ่าทำใหม่นะครับหรือว่าสร้างใหม่นั่นเองครับผมส่วนเพจ ของช่องนั้น นั้นนะครับเดี๋ยวก็จะทำการอ่าชี้ชี้แจงนะครับให้ทราบอีกทีว่า จะสามารถติดตามได้ณตรงที่ไหน นะครับผมส่วนคอนเทนต์ในช่อง YouTube ตอนนี้นะครับก็ อาจเอ่อก็จะลงเป็นคอนเทนต์ของทั่วไป อยู่นะครับ อ่าบางทีอาจจะเป็นอ่าคอนเทนต์แบบว่าอ่า activity ต่างๆนะครับหรือว่าการรีวิวของการ อ่าไปไปสอบของครูผู้ช่วยนั่นเองครับผม ก็สำหรับนะครับ ใครนะครับต้องการนะครับ ลิงก์นะครับ แนะนำของ โปรไฟล์ของ Facebook นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะแนบเอาไว้ให้ตรง description นะครับ ตรงที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ ตรง ที่คอมเมนต์นะครับ อีกที่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับ เอ่อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเคนะครับก็สวัสดีนะ เมื่อกี้ผู้เข้าชมนะครับมาแล้วหนึ่งท่านนะครับ อ่ะเอางี้ดีกว่าหาไม่เจอเนาะ อ่ะก็อย่าลืมนะครับ แนะนำนะครับคือให้ search นะครับ อ่าชื่อ Facebook ส่วนตัวของผมนะครับผม ก็ใน ช่องนี้นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้หรือคอนเทนต์นี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ได้ ฮักกับอ้าย เหมือนไผได้
ขอบคุณครับ
ปริญญา พี่นางอยากจะฝากของเพลงรุ่นใหม่ ของแกรมมี่ ใช้ง่ายมาก